สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจะไปดูมาครบล่าง2สูตรชนนะครับ ก็ฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งสูตรมาครบล่าง2สูตรชนนะครับ เป็น2สูตรชนนะครับเด้อ เป็นสูตรเป็น2สูตรชนเป็นสูตรเก่านะครับ แต่ว่าสิคัดลอกมาใส่เหลี่ยมใหม่นะครับ อันนี้ครับ อันนี้เคยลงในคลิปประจำนะครับ ชุดนี้นะครับ ที่ผ่านมามันก็เข้า42นะครับ เข้า42อยู่นะครับงวดนี้ก็ได้ตามนี้ครับ แต่ว่าห่างสีคัดลอกไปหัวไม้นะครับ ไปเหลี่ยมไม้เพราะว่าเหลี่ยมนี้มันฝนถือกนะครับมึงมุนมานึ่งมาเนินนะครับฝนติดฝนวังที่ผ่านมานะครับ กับสูตรนี้นะครับ สูตร2สูตรชนนะครับ สูตรนี้ก็ชนนะครับ สูตรนี้ก็ที่ผ่านมาก็ได้42นะครับสิคัดลอกมาใส่มาหัวใหม่นะครับ คือคัดลอกมาหัวนี้นะครับ นี่ครับ คือคัดลอกมาหัวนี้นะครับ คัดลอกใหม่นะครับ นี่ครับ ที่ผ่านมาก็ได้42งวดนี้ก็ได้6 7 8 9 0 2 4นะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่2งวดที่ผ่านมาก็ได้42เหมือนกันนะครับ อันนี้สูตรที่2นะครับ สูตรนี้ได้5 6 7 8 9 0 9 1 2นะครับ เป็นที่มาของสูตรนี้นะครับ นี่ครับ2สูตรชน2สูตรชนนะครับ2สูตรชนนี่ครับ สูตรที่1อันนี้สูตรที่2นะครับ ชนอยู่5ตัวนะครับ5ตัวก็สิจับมา6 7 6 8 6 9 6 2 7 8 7 9 7 2 8 9 8 2 9 2นะครับเปลี่ยนคือขีดกากบาทสีแดงนะครับ เลขสี่ตัวแดงๆนะครับ 6901 เนี่ย เลขไม่น่าจะมาล่างนะครับ เสียวให้เบิ่งอีก คือว่า ที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ สูตรของอาจารย์นครเพ็ญใส่เรื่อยไปนะครับ งวดที่ผ่านมากับ 890 เนี่ยครับ 890 แต่ของอาจารย์นครเพ็ญงวดที่ผ่านมาเด่น 8 นะครับ นี่เห็นบ่มันบ่มาอีหลีนะครับเนี่ย มันไม่มานะครับ ก็คืองวดนี้ก็คือ 910 เนี่ยก็คือ 910 เนี่ยครับ มันบ่มานะครับ แล้วก็เลขตัวหนึ่งอีกเป็นเลข 6 อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเสียไปเบิ่งถ้าดับอยู่ก็คืองวดที่ก็สิเป็นงวดที่ 50กว่าเลยนี่ครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับ 7 นะครับ งวดนี้ดับ 6 นะครับ ถ้าดับอยู่ก็คือเป็นงวดที่ 54 นะครับเนี่ย 6 สิอยู่บ่นะครับ ถ้าดับอยู่นะครับ เป็นงวดที่ 54 นะครับ นี่ครับก็เป็นที่มาของเลขดับนะครับ เลขไม่น่าจะมา เลขไม่น่าลงทุนนะครับ ในล่างนะครับมันก็คือตัดออกว่ามันก็สิเหลืออยู่ 3 คู่นะครับ 3 คู่นี่อย่าลืมว่า อาจารย์นครเพ็ญวิ่งล่างที่เลข 7 นะครับ 7 แล้วก็วิ่ง 7 นี่คือ 7 หลัก 10 พร้อมนะครับ 7 นั่นจะอยู่หลัก 10 นะครับ 6 ก็มีนะครับ แต่ว่า 6 นี้เป็นดับเห็นไหมที่ว่าอาจารย์นครเพ็ญเห็นเบิ่งนะครับ 6 เนี่ยเป็นเลขดับนะครับ ก็เลยเป็นขีกากบาทนะครับมานตามที่จริง 8 เนี่ย 8 นี่ 8 กับ 2 นี่เป็นเด่นชนเด่นนะครับ 8 กับ 2 นี่อยู่หน่วยกับหน่วยนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ 8 กับ 2 นี่อยู่หลักหน่วยนะครับ แต่ว่ากับบ่กล้าทิ้งเพราะว่ามันเป็นตัวรองนะครับ เป็นตัวรองนะครับคือว่าเฮ็ดเป็นตัวรองของตัวนี้นะครับ ตัวเด่นก็คือมี 2 ชุดนะครับ ก็คือมี 78 72 นะครับ ก็คือชุดมันก็สิมาเข้ากันกับ มันก็จะมาเข้ากันกับชุดใหญ่นะครับ นี่ครับนะ เห็นไหมครับ 78 72 นะครับ 78 72 มาใน 78 72 นี่ 73 นี่ มาบนก็ได้ มาล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ สูตรบนนะครับ หลังจากนี้ละ คลิปนี้ไปต่อ คลิปต่อไปก็จะเป็นสูตรบนนะครับ สิทำให้เบิ่งว่ามันสิมีบ่ นี่ครับ เดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่สองตัว อย่าลืมว่า 78 เนี่ย เข้าแต้มนะครับ เข้าแต้มนะครับ เข้าแต้ม 5 นะครับ เข้าแต้มนะครับ เป็นใน FC ได้เบิ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุดล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชุด มาครบล่างสองสูตรชนนะครับ ครับ แต้มมีแล้วนะครับ แต่ว่าหังสิคัดอีกครับ แต้ม เพราะว่าบ่จำเป็นกับบ่เอาแต้มใส่นะครับ เพราะว่าแต้มนี่ถ้าพังนี่พังเลยนะครับ แต้มนะครับ ก็คือว่าบ่อยากใส่แต้มนะครับ ก็คือว่าแต่ว่าที่เนี่ยก็แต้มก็คือมีมานี่ครับ แต้มนี่ก็คือได้ ก็คือมีอยู่นี่คือนี่ตัวนี้นะครับ ถ้าสิเป็นแต้มนี่คือแต้มนี่ตัวนี้ก็ได้แต้ม ตัวนี้ก็ได้แต้มนะครับ นี่แหละก็คือว่าบ่อยากใส่แต้มนะครับ ก็คือใส่ตัวเด่นเลยนะครับ แล้วก็เอาแต้มผสมนำนะครับ คืออย่างนี้ก็คือเด่นอยู่สองชุดนะครับ นี่ก็คือ 78 72 นะครับ ล่างนะครับ เอาเพียงใน FC ได้เบิ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็คือมาครบล่างสองสูตรชนนะครับ ชนออกมาแล้วก็คือคัดออกเรียบร้อยแล้วก็คือได้ตัวเด่น 78 72 นะครับ FC ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ได้ไว้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นชุดล่างนะครับ ต้องจัดลอตเตอรี่นะครับ เอา ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ FC โชคดี สวัสดีครับ